วันนี้เราจะมารีวิวขนมที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok มาก ๆ นั่นก็คือครีมฮอน วันนี้เราซื้อมาทั้งหมด 2 เจ้ากันนะทุกคน อันนี้เป็น Bake a Wish แล้วก็ All Cafe เดี๋ยวจะมาลองชิมว่าอันไหนมันอร่อยกว่ากัน เราจะเริ่มที่ Bake a Wish ก่อนนะทุกคน ไอซิ่งร่วง ด้านในก็จะเป็นครีม ครีมมันก็จะออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็มีไอซิ่งเลยด้านบน อร่อย ต่อไปเราจะมาลองของ All Cafe กัน อันนี้จะเป็นแบบกลิ่นนมนิดนึง เนื้อครีมเนี่ยทุกคนก็อร่อย หวานก็ไม่ได้หวานมาก หวานกำลังดี แต่ขนมปังเราว่ามันแข็งไปหน่อย สำหรับเราเนี่ยทั้งสองยี่ห้อนี้เราชอบของ Bake a Wish มากกว่านะทุกคน เพราะว่าขนมปังเนี่ยมันนุ่มกว่า แต่อันนี้มันแข็งกว่านิดนึงอ่ะ แค่นี้แหละ บาย